เอฟ ซี หัวฟันหัวเหวี่ยงหน่อยเด้อ
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ก็ ป้าเปียกมีโอกาสมา หลังบ้านลุงพลนะคะ มาเห็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ กำลังรดน้ำต้นไม้ ที่อยู่ข้างบ้านลุงพลตรงนี้คือช่อง เฟื่องบุญชู channel นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคนสวยคนเก่งนะคะ
อ่า
ที่ได้ป้าเปียกมาอยู่ที่นี่เพื่อนก็ ให้คำแนะนำช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมยูทูบเบอร์ ที่เราเคยรู้จัก ที่บ้านกกอกสายลุงพลนะคะ
ช่วยกันช่วยกัน
ค่ะก็ขอบคุณด้วยที่ชวนไปถ่ายคลิปชวนไปไลฟ์ชวนไปถ่ายคลิปกิจกรรมต่างๆแบบนี้ คนนี้นะคะก็ได้ช่วยป้าเปียกหลายอย่างได้มาอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากเมื่อวานนี้
ขอบคุณค่ะ
เมื่อวานนี้หนูนากกอกก็ช่วยทำ ล้าง ไวรัสอะไรอะไรโทรศัพท์ร้อนถ่ายก็ไม่ได้นะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะล้างแอป
ทุกคนน่ารักนะคะแล้วก็หลายๆคนด้วย
โหลดแอปค่ะ
ที่ ค่ะโหลดแอปใช่ไหม
ใช่ค่ะโหลดแอปล้างล้างพวกไวรัสค่ะ
ค่ะเพื่อนโหลดให้นั่นแหละเพื่อนโหลดให้เมื่อวานนี้แล้วเพื่อนก็ให้ล้างให้โอ้ยคงจะหนัก หนักหนาสาหัสจนโทรศัพท์มันไม่อยากทำงาน โอ้
ต้องล้างเครื่องบ่อย
นั่นแหละนะคะ ก็คือความน่ารักของยูทูบเบอร์ สายลุงพลที่อยู่ที่บ้านกกอกที่ได้มาหากันทีไรแล้วก็ได้มีความประทับใจ กลับไปทุกครั้งนะคะตอนนี้เพื่อนก็กำลังรดน้ำต้นไม้ทำ เขาเรียกว่า ทำความดีนะคะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นข้างบ้านลุงพลด้านนอก นะคะเป็นข้างบ้านลุงพลก็จริงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าใครไปใครมา แขกบ้านโอ้แขกไม่ใช่แขกบ้านแขกเมืองโทษที แขกที่มาเยี่ยมบ้านนะคะแขกที่มาเยี่ยมบ้านก็จะได้เห็นความสวยงาม สดชื่นถ้าหากไม่มี ทีมงานหรือยูทูบเบอร์นะคะที่ เหมือนกับว่าไทยบ้านนอกเด้อเป็นคนที่หาต้นไม้มาพี่น้องยูทูบเบอร์ทุก คนหลายคนก็ช่วยกันทำนี่เห็นไหมคะสวยมากเลย เขาเรียกว่าทำแปลงนะคะทำแปลงดอกไม้ในการที่จะจัดสวนตรงนี้ให้สวยแล้วก็มียูทูบเบอร์ ใจดี น่ารักเหมือนเฟื่องบุญชู channel นี้แหละนะคะที่มารดน้ำเห็นไหมคะทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันลุงพล คนเดียวท่านก็คงจะทำไม่ไหวนะคะที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เกิดขึ้นก็มีทีมงานที่ดีนะคะลุงพล โชคดีมากนะคะที่มีทีมงานยูทูบเบอร์ที่น่ารักอยู่เคียงข้างนะคะเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ทำให้ลุงพลนี้ น่าจะมีความสุขได้มากๆเลยในระดับหนึ่งแล้วนะคะที่มีคนที่ รักลุงพลนะคะอยู่เคียงข้างนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยทำในสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็เอ่อสิ่งดีก็จะส่งผลให้ทุกคน ได้รับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีความสุขสบายใจ นะคะนี่แหละป้าเปียกก็มาถ่ายเพื่อนรดน้ำต้นไม้นี่แหละนะคะ วันนี้ป้าเปียกจะกลับนะคะก่อนที่จะกลับป้าก็เอ้าลูกมาเอ่อ คุยกับลูกก่อนสวัสดีจ้านี่
อันนั้นหนูหนูอยากมาหุ้งขึ้นรถค่ะ
คะ
หนูเอาของมาให้ค่ะ
อ๋อจ้ะพอดีเอ่อแม่
อัน
ในเดี๋ยวนะกระติบข้าวที่เอาไว้ที่บ้านเอ่อแอดในเอากลับเอาไปบ้างหรือยัง ที่เอามาส่งให้แม่แล้วก็เมื่อคืนนี้อีกเดี๋ยวเกือบลืมจะให้พ่อไปเอาที่เราทานข้าวตรงนี้กัน
น่าจะ
บ้านยูทูบเบอร์
อ๋อ หนูยอมมาหุ้งขึ้นรถอะนะคะ
เอ่อ
เปิดนั้นได้ปะ
เอ่อแม่ แม่เดี๋ยว ว่ายังไงนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวป้าเปียขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ